สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีที่ช่องตาเบิร์ดทุกผู้ทุกคน สวัสดี ช่วงแรงๆครับ มาตาเบิร์ดสิพาเบิ่งกำแพงมื้อนี้สิพาลุยตมไปเลยมื้อนี้ บ่ย้าน ลุยอย่างเดียวครับ ตายตายมื้อนี้ พาพี่น้องลุยตมเบิ่งเลยมื้อนี้ ขออนุญาตถอดเกิบยาง บุ้ยหอยตีนไหม <laughs> หอยตีนสร้างพี่น้อง ป๊าด อืม เพื่อ เอฟ ซี ครับ เพื่อ เอฟ ซี ช่องตาเบอร์โดยเฉพาะเลยเด้เนี่ย เพื่อที่บ่ให้หัวข่อยบ่ละมาเฮ็ดเป็นทางขึ้นเป็นห้องเนี่ย เป็นทางเข้ามาพี่น้อง นี่กำแพงเขาก็ได้ สีใสๆแน่ครับเพราะว่าเสียขี้ตม เนี่ย แพงเขา พาพี่น้องมาเบิ่งมุมนี้บ่ได้มาเบิ่งดนแล้ว นี่แหละครับพี่น้อง กำแพงเขา ไปย่างเบิ่งทางพุ่น ไหนๆก็ได้ลุยตมไปแล้ว จัดหนักจัดเตรียมกันไปเลยทีเดียวมื้อนี้ โอ้ยดูจูดโลดจังขี้ตม น้ำเต็มสาจุลูพี่น้อง คุณน่ะ พุ่นครับหมองคนไทย เอ็ม วี เนี่ย โอ้ย ขากล้องก็ล่มพึดล่มพึดอยู่พี่น้อง ยางจะในเวทีไหลมายางข้างนอกอยู่บัดนี้ กำแพงเขาก็ต้องได้หยุดไว้ซะก่อนเพราะว่าฝนตกช่วงนี้ พุ่นทางคุณก็กำลังเฮ็ดฉากกันครับ กำลังทำฉากกัน พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องต้าวเบิร์ดเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมมันเบิ่งแยงต้าวเบิร์ดที่เรา ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งจังซี่เรื่อยๆแหละ ถ่ายอยู่เบิดมื้อจังซี่แหละเฮา บอโจเพิ่นสร้างไว้ให้แล้ว ย่างลุยขี้ตมครับ ฝากมือเปิดวงเด้อพี่น้องเด้อเปิดเขาเปิดวงวันที่ยี่สิบสี่ กันยานี่ครับพี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังแรงช่วยแรงใจ เพราะมันคนนี้ไล่สดกลุ่มปิดอยู่บ่ เห็นนั่น เป็น เอฟ ซี เพิ่นบอกอยู่ผู้ใดบุ ว่าขายบัตรเนี่ยว่าซั่น เดี๋ยวผมจะไปเบิ่งกัน ว่าเพิ่นมีการขายบัตรกันบ่ นี่เขามีไลฟ์สดกลุ่มปิดบ่วันที่ยี่สิบสี่ เดี๋ยวจะไปเบิ่งมาให้อีกเทื่อนึงครับ เป็นสิมาโฆษณา เห็นกันแล้วบ่ล่ะ เห็นเพิ่นแล้วบ่
อุ้ยผมจะให้ไปผ่านเป็นกองไทย
อ๋อ
ตอนที่ถือกล่องจังไหนแหละ
น่าจะแม่นวะ
วันนี้พอดีผมที่ท่าสีนี่
อืม
เอาใจ เอฟ ซี กันเพิ่นอยากให้ท่าพ่อหนา
โอ้ เป็นช่างสี
รับรับบอลเนาะเดี๋ยวให้ดูพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่ง
จัดไป จัดไปจัดไป สุดยอดพี่ตุ้ย นี่รถพี่ช่างพี่น้อง ถ้าผมพาไปเบิ่งรถพี่ช่างจังหน่อย ผมมาแม่นละคันนี่สี่ประตูดีแม็กเนี่ย ขออนุญาตบาดแผลเด้อครับ ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเพื่อน ผู้ใดเพิ่นนั่นบ่ทันเห็นแต่ว่าสิเห็นไปหลายคนแล้วเพราะว่า ลงช่องใหญ่ไปแล้วเที่ยนึง ดีใจกับพี่ช้างด้วยครับ กอไก่ห้าสามศูนย์ศูนย์ขอนแก่น นี่พี่น้อง โอ้สุดยอด ยอดเลยพี่ช้าง สุดยอดเลย นี่ ดีใจกับพี่ช้างครับ ดีใจน้ำ นี่นะพี่น้องก็จะประมาณนี้ เอาสำหรับพี่น้อง คลิปนี้เขาจะไว้จำนี้ครับ พอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณสวัสดีครับผม